สวัสดีค่ะ ต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านอรุโณทัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 โดยครูฝันชุติมาสว่างแสง เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องการรดน้ำต้นไม้ไปเรียนกันเลยค่ะใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในการรดน้ำต้นไม้ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการรดน้ำต้นไม้มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ อย่างที่หนึ่งเลยที่เราคุ้นชินกันนั่นก็คือบัวรดน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปก็คือสายยางรดน้ำและกระบอกฉีดน้ำรวมไปถึง สายยางเส้นใหญ่ สายยางรดน้ำเนี่ยมีทั้งสายยางเส้นใหญ่ สายยางเส้นเล็กนะคะ แต่เดี๋ยวคุณครูจะมัดรวมกันเป็นเรื่องเดียวไปเลยนะคะ ไปเรียนกันเลย การรดน้ำต้นไม้และการใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะ บัวรดน้ำเนี่ยจะใช้สำหรับการรดน้ำต้นไม้ขนาดเล็ก รวมไปถึงพืชที่ปลูกใหม่ๆ หรือต้นอ่อน หรือต้นไม้ต้นเล็กๆ ที่เราปลูกใหม่นั่นเองนะคะ ต่อไปการใช้สายยางเนี่ยเหมาะสำหรับต้นไม้ที่แข็งแรง รวมไปถึงการรดน้ำต้นไม้ในบริเวณที่เราปลูกต้นไม้ไว้หนาแน่น หรือปลูกต้นไม้ไว้เยอะๆมากๆ เราจะใช้สายยางในการรดน้ำต้นไม้ให้น้ำกับต้นไม้เพื่อที่จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และอย่างที่ 3 การฉีดน้ำโดยใช้กระบอกฉีดน้ำ การใช้กระบอกฉีดน้ำในการฉีดรดน้ำต้นไม้นะคะ มักจะใช้ในการรดน้ำต้นกล้า หรือต้นไม้ที่มีขนาดเล็กมากๆนะคะ ทำให้การรดน้ำต้นไม้ของเราเนี่ยไม่รุนแรงจนเกินไปนะคะ และหากต้องการใช้สายยางรดน้ำต้นไม้ขนาดเล็ก ควรที่จะมีหัวฝักบัวที่ปลายสายยางด้วย เพื่อให้น้ำที่ถูกฉีดออกมาเนี่ยเป็นฝอยละเอียดนะคะ ไม่ไหลแรงจนเกินไปนะคะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพามาเรียนโดยละเอียดกันนะคะ มาเริ่มกันเลยที่อุปกรณ์อย่างแรกบัวรดน้ำหรือบัวสีฟ้าที่เรารู้จักกันนะคะ ที่นักเรียนเคยเห็นเคยใช้หรือเคยเห็นพี่ๆใช้ที่สวนเกษตรของเรานะคะ ก็คือบัวรดน้ำต้นไม้สีฟ้านี่แหละค่ะ แต่คุณครูก็จะบอกว่าบัวรดน้ำสีฟ้าเนี่ยมันมีหลายรูปแบบรวมไปถึงหลายขนาด นี่มีตั้งแต่ใหญ่กลางเล็กแล้วก็เล็กมากนะคะสำหรับนักเรียนป.1 ของเราเนี่ยคุณครูแนะนำว่าถ้าเราใช้ในการรดน้ำต้นไม้เราใช้เองนะคุณครูแนะนำว่าให้หนูใช้อันเล็กๆนะลูกเพราะว่ายิ่งอันใหญ่นะเราก็ยิ่งจะต้องใส่น้ำเยอะพอใส่น้ำเยอะแล้วมันก็จะหนักนะคะ นี่และนักเรียนก็จะเห็นที่เป็นช้างที่ขายอยู่หน้าตลาดในหมู่บ้านของเรานะคะ มันจะเป็นกระบอกรดน้ำต้นไม้เล็กๆเป็นรูปช้างตัวนี้สำหรับเด็กใช้นะคะเอาไว้ใช้ช่วยพ่อแม่รดน้ำต้นไม้นะคะเด็กเล็กๆนะลูกนะเป็นรูปช้างแบบนี้นะคะนักเรียนคงเคยเห็นกันอยู่แล้วแหละนะตัวอย่างเห็นไหมคะพี่ๆนักเรียนช่วยกันรดน้ำต้นไม้อยู่ ต่อไปคุณลุงก็รดน้ำต้นไม้เหมือนกันบัวของคุณลุงเห็นไหมคะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่บัวสีฟ้าก็รดน้ำได้เหมือนกันนะคะบัวมีหลายสีนะลูกนะบัวรดน้ำมีหลายสีนะคะ ต่อไปมาดูกันที่กระบอกฉีดน้ำว้ายตึ้งดึงดึงดึง กระบอกฉีดน้ำต้นไม้นะคะหรือกระบอกรดน้ำต้นไม้ที่เป็นกระบอกฉีดก็มีหลายขนาดเช่นเดียวกันมีตั้งแต่ 0.8 ลิตรที่จริงมีตั้งแต่ 0.5 ลิตรไปเลยลูก 0.5 0.8 1.5 และ 2 ลิตรแล้วก็มากกว่านี้ก็ยังมีนะคะ นี่หรือเราจะใช้ฟอกกี้ฉีดก็ได้อันนี้นักเรียนคงจะเห็นผู้ปกครองใช้สำหรับการ ใส่น้ำยารีดผ้านะคะแต่ก็สามารถเอามา ใส่น้ำเพื่อรดน้ำต้นไม้ขนาดเล็กๆได้เหมือนกันนะลูกนะ นี่ตัวอย่างการใช้งานนะคะต่อไปมาดูกันที่สายยางรดน้ำนะคะนี่สายยางสีเขียวบ้านใครใช้สีเขียวหรือถ้าใครไม่ใช้สายยางสีเขียวคุณครูก็มักจะเห็นบ่อยครั้งที่หลายๆบ้านใช้สายยางสีฟ้านะคะก็เหมือนกันเลยนะคะรูปแบบการใช้งานเหมือนกันเลยนะลูกนะนี่โอ้โหน้องเสื้อแดงช่วยรดน้ำต้นไม้ นี่เห็นไหมคะคุณยายคุณแม่คุณป้ารดน้ำต้นไม้โดยใช้สายยางอันนี้เป็นตัวอย่างการใช้อุปกรณ์ในการรดน้ำต้นไม้ที่คุณครูนำมาฝากนักเรียนกันนะคะ การรดน้ำต้นไม้นั้นหนึ่งเลยจะต้องเลือกอุปกรณ์ในการรดน้ำต้นไม้ให้เหมาะสมกับต้นไม้ต้นใหญ่ต้นเล็กต้นแก่ต้นอ่อนต้นที่อยู่หนาแน่นหรือต้นที่อยู่ห่างๆกันต้นเดียวหรือต้นที่เป็นไร่เป็นสวนก็ว่ากันไปนะคะการรดน้ำในตอนเช้าและตอนเย็นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะไม่ควรรดน้ำตอนกลางวันเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยแดดจัดนะลูกนะเราจะไม่นิยมรดน้ำต้นไม้ในตอนกลางวันกันนะคะเพราะว่าพอแดดร้อนน้ำที่เราฉีดลงไปในต้นไม้เนี่ยก็จะกลายเป็นน้ำร้อนนะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยตายได้โดยง่ายนะลูกนะที่สำคัญนะคะที่คุณครูจะเน้นย้ำก็คือต้นไม้ขนาดเล็กใช้บัวรดน้ำจะเหมาะสมที่สุดนะคะรวมไปถึงต้นไม้ขนาดใหญ่เนี่ยเราใช้สายยางจะสะดวกและเหมาะสมมากๆเลยนะคะ วันนี้เรียนกันไปแล้วนะคะเรื่องของการใช้อุปกรณ์ในการรดน้ำต้นไม้การให้น้ำต้นไม้การรดน้ำต้นไม้นะคะอย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่รดน้ำต้นไม้ให้อาหารต้นไม้โดยการให้น้ำนะลูกนะสำหรับวันนี้ครูฝันชุติมาสว่างแสงลากันไปแล้วแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะไปแล้วนะบ๊ายบาย